สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel ขณะนี้เราอยู่กันที่วงเวียนหน้าประตูทางเข้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีค่ะ และเราจะพามาดูสะพานนี่ค่ะทุกคน เป็นสะพานที่เชื่อมต่อฝั่งศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีกับถนนมิตรภาพค่ะ และตอนนี้เราอยู่ฝั่งศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าไปยังถนนมิตรภาพ บรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงสายๆนะคะ คลิปนี้เราจะนำภาพบรรยากาศทั้งตอนสาย บรรยากาศตอนเย็น และบรรยากาศยามค่ำคืนของสะพานเส้นนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ สะพานเส้นนี้สร้างข้ามอ่างเก็บน้ำซึ่งกว้างใหญ่มากค่ะ โดยสร้างเป็นถนนคอนกรีตขนาด 4 เลน และมีเกาะกลางถนน และด้านหน้าของเราก็จะเป็นทางออกถนนมิตรภาพค่ะ ตรงนี้เราจะผ่านสำนักงานจัดหางานสำนักงานเขตพื้นที่ประมาณนั้นนะคะ นี่ละค่ะออกถนนมิตรภาพแล้ว ถัดจากช่วงสายเรามาดูบรรยากาศยามเย็นของที่นี่กันบ้างค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ค่ะทุกคน ลมพัดเย็นสบาย แดดร่มลมตก ทุกคนคะมองไปไกลๆตรงนู้นนะคะ จะเห็นป้ายโรงพยาบาลเกษมราษฎร์และฝั่งโน้นนะคะที่เห็นหลังคาแดงๆก็คือฝั่งศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีค่ะ บรรยากาศยามเย็นวิวสวย น้ำใสลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะตอนนี้เราพาทุกคนมาดูบรรยากาศยามเย็นในฝั่งของศูนย์ราชการกันบ้างค่ะ เห็นไหมคะทุกคน อ่างเก็บน้ำสุดลูกหูลูกตาสวยงามมากๆเลยค่ะคราวนี้มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้างค่ะ เราเริ่มกันที่วงเวียนหน้าประตูทางเข้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ตรงไปฝั่งโน้นเลยนะคะทุกคนคะจะสังเกตว่าพอเริ่มค่ำก็จะเริ่มมีผู้คนนะคะ มาที่สะพานแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนมาวิ่งออกกำลังกาย มานั่งชิลรับลมชมวิวบริเวณขอบสะพาน สะพานแห่งนี้มีชื่อว่าสะพานรัตนมรรคา พาชมสะพานมาตั้งแต่เช้าเกือบลืมบอกชื่อสะพานค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ สะพานรัตนมรรคาแห่งนี้ สร้างเชื่อมระหว่างศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีกับถนนมิตรภาพค่ะ ระยะทาง 670 เมตร ทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาของทั้งสองฝั่งใกล้มากขึ้นสะดวกมากขึ้นไม่ต้องอ้อมแล้วล่ะค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ของที่นี่สวยงามจริงๆค่ะ และขอบอกว่าลมแรงมาก อากาศดีจริงๆเลยค่ะ และนี่คือภาพศูนย์ราชการยามค่ำคืน ข้างอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขับรถวนรอบสะพานทั้งสองฝั่ง เริ่มจากฝั่งนี้มุ่งหน้าไปยังถนนมิตรภาพฝั่งโน้นนะคะ ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นย้อนกลับมาฝั่งศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีค่ะ จะบอกว่าฟุตบาทข้างสะพานนี้กว้าง 2 เมตรค่ะทุกคน กว้างมากๆเลยนะคะ ยืนรับลมได้สบายเลยค่ะ และนี่ก็คือสะพานรัตนมรรคาค่ะ ภาพบรรยากาศตอนกลางวัน ตอนเย็นและยามค่ำคืนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และสะพานกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ใครที่จำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้มาใช้ได้เลยค่ะ ดีมากๆ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองกลับบ้านค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย